蠢狗，
ถอยไป เจ้าหมาโง่
还不退下！都记好了，
จำไว้ให้ดี
他不是个普通猴子，
นี่ไม่ใช่แค่ลิงธรรมดา
他是有功的猴子，
มัน ลิงผู้ทรงเมอร์ลี่แปลว่าอะไร
是封过佛位的猴子。
ผู้ทรงบุญผู้ทรงบุญอย่างนี้เปล่า
这里除了我，
ไม่มีใครที่สามารถดวลเจ้าลิงนี้ได้นอกจากข้า
猢狲啊猢狲！
ดูให้ดีนะเจ้าลิง เจ้าวานอน
老本不想与你这个手下败将再战一场。
ข้าไม่อยากจะสู้กับใคร
这样吧，
ผู้ที่ข้าไม่ยอมรับ
一会儿若是你败了，
เอางี้แล้วกันถ้าเจ้าแพ้
我带你回天庭，他
ข้าจะจับเจ้าไปขึ้นศาล
留在这里铲平花果山。
แล้ว
若是我输了，
พวกของเจ้าจะได้อยู่บนภูเขาแต่ถ้าเจ้าแพ้
我定然不会罢休。他们
ข้าจะล้างแค้น
照样铲平花果山。
และพวกมัน ก็จะไปบุกไปที่ภูเขาของเจ้าอยู่ดี
哎呀，生灵涂炭，好歹也同僚一场，是真不想打。
เราจริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงขนาดนี้เลยนะ
要不你现在就跪下认个错，
เจ้าแค่คุกเข่าก้มหัวให้พวกเรา
这事儿就算过去了。
ยอมรับความผิด แล้วเราจะเอาทุกสิ่งไว้ข้างหลัง
这么多年了，
ผ่านมาหลายปีแบบนี้
那只猪头，
ถ้ายกเว้นเจ้าหมูนั่น
就是你最会扯淡，
แกคือคนที่
最能逗老孙开心。
พูดมากที่สุดเท่าที่ข้าเคยจำได้ มันน่าหัวเราะเสียดี
小兄弟，你放心，
พูดถึงเสียงหัวเราะนั้น
待会儿我只拔下你额头上那颗眼睛尝尝鲜，
ถ้าฉัน
其他两颗先给你留着，
จกตาแกมากินเป็นของ ว่างหน่อยซะดีไหมล่ะ
让你亲眼看看我是怎么杀光天庭每一条狗的。
แต่ถ้าเอาแบบนั้น พวก
上面的，
แกก็คงจะไม่มีตาดูความพินาศของพวกแก
刚刚那条黑的，
ไม่ว่าจะข้างล่างหรือข้างบน
潇洒点儿，一起上！
มาเผชิญหน้ากับข้าให้หมด
老天一再给你机会，你这般不识抬举，
พวกมันให้โอกาสเจ้าซะเยอะ
忘情。
แต่เจ้าไม่ยอมรับเอาซะเลย จะเห็นว่าตอนนี้เราไม่มีเลือดนะครับเหมือนเป็นแบบว่า tutorial นะครับ กดสี่เหลี่ยมโจมตีกดวงกลม หลบ มี stun ด้วยมีท่า stun ศัตรู Rock Solid นี่น่าจะเป็นท่าทำให้เราเป็นหินนะครับ มันหายไปไหน
斗战胜佛，你可知这长生不老的佛位
แก เคยได้รับ
有多少人求而不得？
ชัยชนะกับ องค์พระพุทธมาอย่างนั้นเหรอ
长生不老，
แล้วก็ได้พลังอมตะอะไรไม่รู้อมตะเหรอ
三界六道不就毁在这四个字上？
อะไรก็ไม่รู้ <laughs> คือบางทีผมอาจจะแปลไม่ทันมั่งขออภัยนะบางทีมัน กว่าจะอ่านจบมันก็พูดไปแล้วนะครับ คือเท่าที่ดูเนี่ยมันเป็นแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ มันเป็นแบบ เหมือนเหตุการณ์หลังชมพูทวีปอะนะจากซับที่พูดมามีการพูดถึงว่า อาจารย์ของข้าปลอดภัยแล้ว มีการพูดถึงเจ้าหมูที่พูดมากอะไรเงี้ยคือมันคือเหตุการณ์ <coughs> หลังที่เรารู้จักไซอิ๋วอะนะครับ ถ้าเอาเฉพาะบทพูดตอนแรกนี้นะ
泼猴，你受了天禄，本性 未改，
Celestial Court นี่เหมือนเป็นศาลชั้นสูงบนสวรรค์อะไรหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจคำศัพท์นะ
今日谁也救不了。
好兄长，
เป็นสิ่งที่พวกนี้พยายามจะ
你的刀钝了，
พาตัวเฮงเจียขึ้นไปนะครับ
正好给俺老孙挠个痒。
คือผมอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่เก็ตคำศัพท์บางอย่างว่ามันหมายถึงอะไรไง แต่คิดว่าคงจะหมายถึง อะไรอะ อะไรบนสวรรค์อะไม่รู้เหมือนกันนะครับ Celestial Court นี่เหมือนเป็นศาลชั้นสูงบนสวรรค์อะไรหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจคำศัพท์นะ
泼猴，你受了天禄，本性 未改，今日谁也救不了。
好兄长，
เป็นสิ่งที่พวกนี้พยายามจะ
你的刀钝了，
พาตัวเฮงเจียขึ้นไปนะครับ
正好给俺老孙挠个痒。
คือผมอาจจะไม่เข้าใจหรือว่าไม่เก็ตคำศัพท์บางอย่างว่ามันหมายถึงอะไรไง แต่คิดว่าคงจะหมายถึง อะไรอะ อะไรบนสวรรค์อะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไอ้เจ้า วานอนโง่
支吾一刃。
จงสัมผัสขวานของข้าซะ
小外甥，这就是你说的单挑。
นั่นมันเป็นการดวลภาษาอะไรฟะ
街上阳光扎眼的很，有种再和你舅舅去山里会会。
ถ้าแกกล้ามากพอมาสู้ข้าในป่าสิ อยู่ที่นี่มันแสบตาเนี่ย ดวลท้าดวลไปสู้ในป่า อ้าวรัดเกล้ามาแล้ว
这便是孙悟空的
และนั่นคือ
最后一个故事。
ตำนานสุดท้ายและจุดจบของซุนหงอคง
他一生豪杰，
วีรบุรุษผู้
平生最喜自由自在，
เอาอิสรภาพของตัวเองเป็นสมบัติเหนือสิ่งอื่นใด
虽然成了正果金身，
เขายังรักษาความเป็นพระพุทธ
却还是受不得天条烦恼，
และเขาก็ยัง
一心想着回来这里
อยู่ภายใต้กฎกติกาของสวงสวรรค์อะไรก็ไม่รู้นะ
与咱共乐天真。
และเขาจะกลับมามีความสุขสันต์พร้อมกับพวกเราอะไรสักอย่าง
谁知他辞了佛位，
เขายังไม่รู้อะไรมาก
天相。有些人
ว่า
倒是越发放心不下。哎，这块石头啊，
อะไรก็ไม่รู้แปลไม่ออกแล้วประโยคหลังนี้นะ หินนี่ยืนอยู่มาตรงนี้
在山里不知多少时
ตั้งแต่สมัยโบราณกาลนับเวลา
我打小听人说，齐天大圣的尸身就藏在里。
ไม่ไหวแล้ว ตั้งแต่ข้ายังเป็นหนุ่ม พวกเขาก็บอกว่ามันอยู่ที่นี่มานานแล้ว
他乃天产石猴，本有不朽不灭
เป็นหินที่อยู่เป็นอมตะ
大神通，
ราวกับเป็นศิลาวานอน
虽然已身死，
ถึงแม้ร่างกายเขาจะแตกสลาย
没有完全消散，
แต่จิตวิญญาณของ
而是化为了六件灵物，各自逃遁，
เขายังคงอยู่ เขาได้กลายเป็นของวิเศษทั้งหก
隐匿世间。
และแยกย้ายกันออกไปเขาเรียกว่า อะไรกระจายกันออกไป
这便是大圣六根
มันเลยกลายเป็นสัมผัสทั้งหกของนักปราชญ์ที่ยิ่งใหญ่อะไรก็ไม่รู้นะ
所，可惜数百无人亲
แต่แล้วก็ไม่เคยมีใครได้เจอมันอีกเลย กว่าหลายทศวรรษ หลายศตวรรษ
我老了，
ข้านั้นชราภาพมากแล้ว
这四处茫茫，
ข้าไม่สามารถท่องเที่ยวไปทั่วดินแดนได้อีก
但你们之中，
แต่ในบรรดาพวกเจ้า
数计会有天
น่าจะมีคนหนึ่งที่ชะตาฟ้าลิขิต
将他遗下的灵物一一
ผู้ที่สามารถที่จะรวบรวมของวิเศษของ วานอนนั้นได้
待灵物尽数回归花果山之日，
และหากเอา ของวิเศษนั้นกลับมาที่ภูเขา
或是大圣
หัวเก่า
复生之时。
เขาอาจจะฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครา และนี่คือ ฉากเปิดของเกมนี้ Chapter 1 Black Cloud Red Fire อ๋อแบ่งเป็น chapter เลยนะครับผม ดีๆผมจะได้ทำคลิปง่ายดีนะครับ <coughs> เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่จะไปที่ ตอนต่อไปอะไรเนี่ยเรามาพูดถึงตอน แรกสักครู่มันโหลดอยู่พอดี นะครับ คือ
走走走，
มันเริ่มแล้วเดี๋ยวก่อน
甘为铜钱做马牛，做人哪儿比做妖好？
ไม่มีที่ไหนดีกว่าบ้านของเราอีกต่อไปแล้วเราโกงความตาย แล้วก็อย่างงู้นอย่างนี้ไอ้เด็กนี่มันลูกอะไรแล้วเนี่ย
缘道福自有。
โอ้ยโชคดีจริงๆวันนี้
有口福啊！指不定是从哪个山头
ดูเหมือนว่ามันจะตกมาจากต้นนู้นต้นนี้นะ
倒是识趣儿。
กำลังต้องการอะไรกินอยู่พอดี
好个小猢狲！
โอ้ย
今日定叫你知道知道厉害！
พวกแกมาหลอกฉันได้ยังไงแกจะต้องเสียใจ โอเคนี่คือเริ่มเล่นจริงๆแล้วนะครับคือเราก็กลับมาเป็นวานอนกีกี้ก่อนตามสูตรนะครับผม คือผมจะพูดว่าตอนแรกอ่ะมันถ้าเรา ดูตามบทเรารู้อยู่แล้วว่าหงอคงที่เราเล่นเมื่อกี้กับตอนนี้มันคนละตัวอยู่แล้วนะดูตามภาพก็ได้ไม่ต้องอ่านก็ได้ใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ย มันอยู่ส่วนไหนของไซอิ๋วที่เรารู้จัก ก็ตามที่บทพูดที่ผมแปลทันบ้างไม่ทันบ้างนี่ก็ ผมตีความนะ ว่ามันเป็นหลังไปชมพูทวีปเสร็จแล้ว <coughs> ขอไป หลังไปชมพูทวีปเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทะเลาะกับสวรรค์อะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวผมดื่มน้ำก่อน เพราะว่ามีการพูดถึงท่านอาจารย์ปลอดภัยแล้ว มีการพูดถึง ไอ้เจ้าหมูพูดมาก อะไรแบบนี้ซึ่งมันชัดเจนมากนะครับแล้วก็มีการพูดถึงพรของบุตดาอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ทุกอย่างมันชัดเจนว่า มันคือหงอคงตอนที่ กลับจากชมพูทวีปแล้วนะครับ นั่นแหละ ผมอาจจะไม่ค่อยพูดนะเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายก็เสียงจะแบบพูดไปไอไปก็จะพูดน้อยๆนะครับท่านผู้ชมก็ดูที่ gameplay เอาแล้วกันนะแล้วมีอะไรก็ แลกเปลี่ยน กันในช่องแชทกันแล้วกันนะครับ
刚念几句，又被你小子给打断了。
Gameplay เล่นค่อนข้างง่ายนะครับ combo มันแบบอยู่ที่สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมเหมือนเกม action นะครับ กดสามเหลี่ยมเพื่อชาร์จนะครับ
大王说：“明须
เหมือนจะมีการเก็บวัตถุดิบคาบของด้วย
哎呀，发什么呆？拔根毛来拜一拜。
เสกขนมาเป็นธูป
哎，等等，哎呦，小神是黑风山的土地，在此
อันนี้เหมือนเป็นเทพ
候你多时。
ที่ดูแลภูเขานี้
香，真香。再往前走，就是
ข้างหน้าคือ
观音禅院。
วัดกวนอิน อ้าวจะเจอกับแม่กวนอินเหรอ
这是香火鼎盛。
ที่จะมีการทำพิธีกรรมต่างๆ
那场大火哟，
ก่อนมันจะ พินาศเพราะเปลวไฟ
后来呀，这禅院又被重建，
จากนั้น วัดหรือวิหารก็ถูกสร้างใหม่
可人心若是烧没了，
แต่มันจะสร้างวัดใหม่ไปทำไมกัน
修好一座破庙。
ถ้าเกิดว่า